สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาในช่วงใช้แล้วชอบกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนประจำเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะมีหลายตัวเลยที่น่าสนใจนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะที่ผ้าอนามัยก็แล้วกันนะทุกคนนะคะ ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่แต่ว่าใช้มานานแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นของ Sofy Charcoal Fresh นั่นเองค่ะทุกคน packaging สีดำๆแบบนี้นะคะนะที่ชอบเพราะว่ากลิ่นเขาหอมมากทุกคนมันเป็นเหมือนแบบตอนแรกคิดว่ากลิ่นอะไรหอมๆนะพอไปดูใน shelf นะกลิ่นมันโดนอะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเอาซื้อมาลองดูนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นแบบ นี่มาแกะให้ดู มันจะเป็นแผ่น ขนาดแผ่นหนา1มิลลิเมตรแล้วก็ยาว23นะคะ ทุกคนนี่ ขออนุญาตดมนะทุกคนเพราะมันหอมจริงอะแบบโบกแบบนี้ก็ได้หอมจริงนะคะ แล้วก็แบบมันบางแบบนี้ทุกคนนะคะแล้วเขาก็ซึมซับได้ค่อนข้างดีงามมากเลยนะคะ ตอนแรกมิวใช้แบบเป็น fresh ใช่ไหมที่มันเป็นเย็นๆไอ้นี่ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ดูนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาหอมจริงๆนะ แล้วก็ใช้มาก็รู้สึกว่าอ่ะดีงามนะแล้วก็เลือกเป็นช่วง slim นะ เพราะว่ามันจะได้ไม่อึดอัดเรามากเกินไปเวลาเป็นประจำเดือนนั่นเองนะคะทุกคน23ซองมี8ชิ้นนะทุกคนราคาก็ไม่แพงมากนะคะยังไงก็ลองดูกันได้นะเผื่อใครแบบอยากหาผ้าอนามัยที่มันมีกลิ่นแบบค่อนข้างหอมอะไรเงี้ยแต่มิวไม่แน่ใจว่ามันจะ คนแพ้ง่ายอาจจะแพ้หรือเปล่าเนี่ยแต่ส่วนตัวมิวคือชอบมากเลยค่ะสำหรับตัวแรกนะคือใช้มาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าลืมบอกเองค่ะก็เลยมาบอกในเดือนนี้ก็แล้วกันนะคะแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์อาติพาช็อปนั่นเองนะคนซึ่งมิวทำคลิปไว้แล้วนะว่าเปิด ของเขามาเปิดถุงช็อปเนี่ยของเขามาจะได้อะไรบ้างนั่นเองนะคะ ยังไงก็ไปติดตามในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นแบบรูปที่ถ่ายรูปบางส่วนไว้ให้ดูแล้วกันนะ ที่ชอบแบรนด์นี้นะคะ ก็เพราะว่าเขาเป็นเสื้อสีแบบพื้นๆเลยนะคะเนื้อผ้าก็จะเป็นแบบเลยอนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งถูกจริตกับมิวมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนั่นเองนะคะ มีทั้งเลยอนไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งก็คือเป็นแนวมิวของมิวอยู่แล้วนั่นเองนะมิวไม่ชอบอะไรที่มันแบบเป็นลายพ้อยๆลายดอกไม้ลายตุ๊กตาอะไรเงี้ยคือไม่ได้สายนั้นนะคะ ทุกคนแต่ถ้าเป็นลายก็จะเป็นลายตรงๆลายเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ลายที่แบบเป็นลายปริ้นหรือว่าลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะปวดหัวเองนะคะก็เลยชอบแบรนด์นี้นะคะ ไปเจอมาจากพี่นินนิน Blacklist Secret นั่นเองนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่หลักสิบอะแบบ75 บาทถ้าแบบขายส่งนะ เพราะว่าเขาขายส่งด้วยนั่นเองนะคะ เริ่มจาก 75 แต่ว่าถ้าซื้อแบบเป็นตัวก็ตัวเริ่มต้นราคาที่100 บาทอะไรอย่างเงี้ยเอง แล้วก็เป็นผ้าที่ค่อนข้างดีนะคะ ผ้าเลยอนแบบ2ชั้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปใส่สบาย แล้วก็ค่อนข้างที่จะยืดได้ถึงแบบอก 40 เลยนี่นะคะ ไปติดตามแบรนด์นี้กันได้นะคะ ของอาติพาช็อปนั่นเองนะคะโอ้ยเดี๋ยวนี้แบบเป็น FC แบรนด์เขาเลยนะ แล้วก็อุดหนุนแบรนด์เขามาด้วยนั่นเองนะคะ ที่ใช้ในห้องน้ำก็แล้วกันนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นวัตสันทุกคน ตัวนี้ชื่อว่า Watsons Love My Skin Essence Bath นั่นเองนะคะ สีเป็นแบบเนี้ยทุกคน ที่ชอบเพราะว่านอกจากได้เยอะแล้วนะคะ ตอนนั้นซื้อมาแบบในราคาแบบที่ตอนที่เขามีโปร 88 บาทด้วยนะ ก็ซื้อมาแล้วก็คุ้มค่าทุกคน 750 เลยอะเกือบลิตรนึงเลยนะคะ แล้วก็มิวไปดมกลิ่นเขามา กลิ่นเขาดีมาก เป็นกลิ่นแบบสมุนไพรยาๆนิดนึงหอมๆ เหมือนกับเราอยู่ในสปานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะก็ไปลองดูได้ สีเหมือนน้ำผึ้งเนาะนะคะกลิ่นหอมดีนะคะ แล้วก็หลังล้างเขาก็จะเป็นผิวที่นุ่มชุ่มชื้นนะคะนั่นเอง แต่ถ้าใครที่ชอบแบบเอียดๆก็อาจจะข้ามตัวนี้ไปนะ เพราะว่าของเขาค่อนข้างลื่นเลย แล้วก็มิวใช้คู่กับตะข่ายตีโฟมก็คือใช้ได้ดีมากนะคะสำหรับของวัตสันนั่นเองนะคะ ไปลองดูกันนะ คือแบบคุ้มมากอะทุกคน ไม่ใช่ว่าของที่วัตสันทำก็คือดีหลายอย่างเลยนะที่มิวชอบในตอนนี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ไปลองกัน L'Oreal Elseve Total Repair 5 นะคะทุกคน Filler Repairing Mask นั่นเองนะคะจำได้ไหมที่มิวรีวิวไปครบทั้งลายแล้วเหลือ ลืมไปว่าเหลืออะไร เหลืออันนี้อันเดียวนั่นเองนะคะทุกคนที่มิวยังไม่เคยลองนั่นเองนะ ก็เลยไปซื้อมาลองแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเนื้อเขาค่อนข้างดีงามเลยทีเดียว แต่ว่าเนื้อเขาจะไม่ได้ข้นเท่ากับตัวแบบหลอดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ข้นกว่าเนื้อครีมนวดผมของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็กลิ่นอะไรเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนก็ข้นประมาณนึง แต่ว่าข้นไม่เท่าตัวหลอดเขานั่นเองนะ ข้อเสียของเขามันจะไม่มีแบบอะไรกั้นระหว่างฝากับเนื้อครีมนะคะทุกคน ถ้ามันมามันก็จะเป็นแบบ ถ้าส่งพัสดุมามันก็จะแบบเอียงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ ก็ต้องปิดมาดีๆนะ ตัวนี้ก็ช่วยผมเราดูนุ่มนิ่มขึ้นนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ มีใช้อีกตัวหนึ่งนะ ใช้คู่กันนะเนี่ยเป็น Soap and Glory นั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่เราบอกว่าเราไม่ได้ชอบเขาใช่ไหมเพราะว่าใช้แบบแห้ง กับตอนที่ผมแห้งผมหมาดอะไรเงี้ย มันจะดูเหนียวเหนอะหนะมากๆเลยนะคะ แต่พอมาใช้กับ แบบ หมักผมร่วมกับการหมักผมตอนสระผมในห้องน้ำอ่ะ คือดีคือเลิศมากทุกคน มันทำให้ผมเราดูนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ถ้าใครได้เซรั่มผมมาแล้วทำให้รู้สึกว่าเหนียวเวลาใช้ตอนแห้งๆนะ ลองใช้หมักคู่กับครีมนวดผมดูนะคะ คือมิวก็เอาครีมนวดผมมาใช่ไหมแล้วก็กดตัวนี้ประมาณ 4-5 ปั๊มเอามาผสมกัน แล้วก็หมักเน้นไปบริเวณที่กลางผมไปถึงปลายผมนั่นเองนะคะ มันก็ทำให้แบบ โอ้ยผมดีขึ้น โดยเฉพาะที่ปลายผมมันก็จะได้รับความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน จากตอนแรกไม่ชอบแต่ตอนนี้ชอบแล้วนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาหอมมากเลย แล้วก็ใช้คู่กับตอนสระผมในห้องน้ำคือดีงามมากนะคะทุกคน เป็นเซรั่ม oil นะคะ จาก Soap and Glory นั่นเองนะคะ เผื่อใครติดตามมาว่าตอนแรกไม่ได้ชอบตอนนี้ชอบแล้วนั่นเองนะสกินแคร์นั่นเองทุกคนรีวิวไปแล้วว่าแบบอะไรช่วยให้หน้าใสใช่ไหมก็คือจะเป็น2ตัวนี้นะคะ ซึ่งมิวไปลองมาแล้วทั้งเดือนนี้ก็พบว่าเขา แต่มิวใช้พร้อมกันไงใช้แบบคู่กันอ่ะมันก็ทำให้ผิวหน้าของเราดูกระจ่างใสขึ้นมาแบบนิดนึงนะทุกคนก็เลยจะเป็นแบบข้อสรุปเลยว่าชอบทั้ง2ตัวเลยเพราะว่าแต่ละตัวมันมีข้อดีต่างกันนะคะตัวเนี้ยเริ่มจาก L'Oreal ก่อนนะคะ Glycolic Bright 1.0% นั่นเองนะมันก็ช่วยให้ ผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้นนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้มีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็เนื้อเนียนเกลี่ยง่ายมากเหมือนแบบทาน้ำหอมลงบนหน้าแล้วก็เกลี่ยง่ายผิวดูชุ่มชื้นด้วยนะคะหลังทาส่วนตัวนี้นะคะมันก็ให้มาในปริมาณค่อนข้างเยอะแต่ว่าจะไม่มีกลิ่นแล้วก็ตอนทามันจะแบบมันต้องวอร์มเนื้อแคปซูลข้างในให้เขาแตกก่อนที่เราจะทาหน้านิดหนึ่งนะคะทุกคนนะชอบปริมาณก็คือ ชอบ Centella เนี่ยค่ะทุกคนเพราะว่าได้ปริมาณเยอะมากแล้วก็ใช้คุ้มมากใช่ไหมตอนนี้ก็ยังใช้หมดเลยนะทุกคนนะก็เลยใช้คู่กันไปเลยแล้วใช้ร่วมกันเลยก็รู้สึกว่าผิวดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะดูหน้ากระจ่างใสขึ้นแล้วก็หน้าเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแต่ในส่วนของจุดด่างดำอ่ะมันก็ยังตัดสินไม่ได้อีกเช่นเคยนะคะเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาเองเนาะซึ่งแบบมิวก็รักษามานานปีแล้วมันก็ไม่ได้ลดอะไรแบบมากมายนะเพราะต้องเจอแดดทุกวันด้วยนั่นเองนะคะก็เลยดูกันแดดมาซึ่งกันแดดคู่ใจของมิวก็คือรีวิวไปแล้วนั่นเองนะคะก็จะเป็นของ L'Oreal Paris นั่นเองนะคะ UV Defender UV Serum Protector Bright and Clear นะทุกคนสีชมพูแบบเนี้ยเป็นสูตร Bright and Clear ก็คือช่วยผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้นหลังจากที่เราทานั่นเองนะคะซึ่งก็กระจ่างใสขึ้นจริงๆนะทุกคนมิวเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วทุกคนก็ไปย้อนดูกันได้แล้วก็ช่วยผิวดูชุ่มชื้นด้วยนี่นะคะแล้วก็แต่กลิ่นเขาจะเป็นกันแดดนิดนึงนะคะกลิ่นไม่ได้แย่มากนะคะกำลังดีแล้วก็กันแดดค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะแล้วก็ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นจริงหลังทานั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะครีมทาตอนกลางคืนเนี่ยตัวนี้ชอบมากจริงนะคะก็จะเป็นของ Marisa Kiss นะคะทุกคนสีนี้นะต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะคะ Adore You นะกลิ่นนี้จะเป็นสีน้ำเงินอมม่วงๆนิดนึงนะคะทุกคน gradient สีไล่สีไปอะไรเงี้ยคือกลิ่นดีงามมากมันเป็นกลิ่นที่หอมละมุนนะคะเหมาะกับการทาตอนกลางคืนมากๆแล้วก็ไม่หอมไม่ฉุนจนเกินไปนั่นเองซึ่งขนาดประมาณนี้นะคะมิวแรกซื้อมาจากวัตสันเนี่ยทุกคนก็ซื้อราคาตามที่เขากำหนดแล้วก็เลยซื้อตัวนี้มาลองนั่นเองนะในราคา49 บาทเป็นแลกซื้อได้สิทธิ์แลกซื้อนั่นเองนะทุกคนก็ไม่ผิดหวังที่เลือกมานะเพราะว่าเราก็ไปดมก่อนที่เราจะเลือกกินนะคะทุกคนก็มีอยู่หลายสีนะคะให้ไปเลือกกันมิวก็เลือกสีนี้มานะเพราะว่าหอมละมุนแล้วก็กลิ่นน่านอนมากๆเลย Sleeping Mask นะคะเห็นแบบนี้มิวใช้ Sleeping Mask ลดสิวนะทุกคนเพราะช่วงหนึ่งคือสิวเห่อะมากนะคะที่ชอบก็จะเป็น2ตัวนี้เลยนะคะนะทั้ง2ตัวก็คือชอบทั้ง2ตัวเลยนะคะตัวแรกจะเป็นของบาโดมากินะคะทุกคนสีชมพูนี่สูตร acne นะช่วยลดสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน 23 ml นั่นเองนะรักษาสิวตอนเวลานอนต่างๆนะคะกับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ Leader Solution นะคะ PHA Sleeping Mask AC Care นั่นเองนะคะตัวนี้ก็ช่วยลดปัญหาสิวอุดตันลดสิวเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาทุกสารสกัดจากเปลือกมังคุดนั่นเองนะซึ่งเขามีอยู่หลายสีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าวานโนมากินั่นเองนะคะทาง่ายแล้วก็ไม่เป็นขุยด้วยช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นก่อนนอนนั่นเองนะส่วนเรื่องสิวเนี่ยมิวก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันมิวไม่ได้เป็นคนที่แบบสิวเห่ออะไรขนาดนั้นนั่นเองนะคะก็คือใช้ไปกันสิวขึ้นนั่นเองนะคะนะตัวนี้ก็คือใช้ได้ดีมากแล้วก็ไม่แสบไม่คันด้วยนั่นเองนะคะถึงเขาจะบอกว่ามี PHA อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมิวก็ไม่ได้แสบหน้าอะไรตื่นมาก็หน้าดูชุ่มชื้นแล้วก็ไม่เป็นขุยด้วยนั่นเองนะคะเครื่องสำอางกันแล้วนะคะเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเริ่มอันแรกจะเป็นแป้งฝุ่นของพอนั่นเองนะคะทุกคนสีชมพูนะตัวนี้นะคะเป็นรุ่นพร 3D Hya Korea Go นะคะทุกคนคือมิวก็ทามาอยู่ด้วยนะ มันช่วยให้ผิวของเราดูแบบเล่นแสงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ชอบก็คือมันเบลอรูขุมขนได้ดีกว่าตัวสีทองอีกนะทุกคน แล้วก็คุมมันไหมก็ประมาณหนึ่งนะคะ แต่คุมมันอาจจะไม่เท่าสีทองนะแต่ในเรื่องของความเบลอผิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีงามมากเลยนั่นเองนะมิวใช้คู่กับแปรงพุ่มๆนะทุกคนอะไรก็ได้นะ หลังทารองพื้นเสร็จก็คือทาตัวนี้ตามนะคะ มันทำให้ผิวเราดูเล่นแสงแต่ว่าผิวของเราดูเบลออะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะ เนื้อแป้งเขาจะเป็นสีออกแบบนูดๆเลยนั่นเองนะคะไปลองดูกันตัวนี้ชอบลิปแล้วนั่นเองนะทุกคนตัวแรกเลยอ่ะไม่ชอบไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ KT นั่นเองนะที่มิวลองของไป ซึ่งติดทนจริงนะคะ แล้วก็ขยี้ปากได้จริงนะ แล้วก็แต่ว่าข้อเสียของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบตรงนี้ก็คือจะเลอะนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็ยังเลอะอยู่นะ พยายามตั้งเวลาใช้ก็ตั้งไว้นะคะ มันจะได้ไม่หกเลอะเทอะนั่นเองนะคะสีเบอร์ 01 ก็คือเข้ากับผิวมิวมากๆเลยนั่นเองนะคะ ทุกคนไปลองดูย้อนหลังกันได้นะคะ ตัวนี้นะ L'Oreal นั่นเองนะทุกคนที่มิวเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็คือชอบทั้ง2ตัวเลยนะคะ ตัวเนี้ยจะทำให้ปากของเราดูชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็สีสวยมาก แต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดทนเท่าไหร่ แต่คือกลิ่นหอมมาก แล้วก็สีดีงามมาก นี่เป็นเบอร์ 186 นั่นเองนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นชิฟฟ่อนทุกคนเบอร์ 224 นะคะ ตัวนี้ก็ทามาข้างในปากนิดนึง สีเข้ากับมิวเช่นเคยนะคะ แล้วก็สวยมากเลยทีเดียวนะ แล้วก็ไม่ติดมาร์กนั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น 42 นั่นเองนะคะ เนื้อเนียนทาง่ายเกลี่ยง่าย เป็นรุ่นที่เป็น powder kiss นั่นเองนะคะ ทุกคน เนื้อจะเป็นแป้งๆ แล้วก็ซึ่งตัวนี้นะคะ ถามว่าทำไมถึงชอบ เพราะว่าเนื้อเขาทาค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนั่นเองนะ แล้วก็สีติดแบบติดเลยทาไปก็ติดเลยนั่นเอง แล้วก็ทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ทั้งปากนั่นเองทุกคน แล้วก็กลิ่นหอมๆนะมันจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนขนมขนมองุ่นองุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็มีถึง2เบอร์ทุกคนมีสีส้มตัวหนึ่งใช่ไหมสีส้มอันนี้เบอร์ 06 นั่นเองนะคะ มันจะเป็นสีแบบส้มๆนูดๆนะคะ แล้วก็อีกเบอร์นึงเป็นสีเบอร์ 10 เบอร์ 10 น้ำตาลนั่นเองนะ โอ้เลิศมากทุกคนคือ อย่างน้อยต้องมีสักสีหนึ่งอะมิวก็ว่าจะไปซื้อสีชมพูอีกสักสีหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาดีมากจริงๆนะทุกคนทานุ่มปากมากๆเลยนะ แต่ตัวนี้ก็มันเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ว่าเขาก็ ไม่ได้ติดทนมากนักนะ เป็นเนื้อ matte ค่อนข้างที่จะนุ่มเบาสบายปาก ไม่ได้แบบหนักปากมากนักนั่นเองนะคะทุกคน โอเคค่ะ ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะคะ ที่มิวมาใช้แล้วชอบในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกัน แล้วมิวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ตามกันได้นะคะ